สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้จะพาเพื่อนๆมาตำถั่ว กุ้งสดนะคะ แป๊บหนึ่ง ตำถั่วลันเตา ชีวิตอยู่เมืองนอก เพื่อนๆเทสเออะเปิดเอเนี่ย เอเร่งเสียงเต็มที่แล้วนะ เพื่อนๆดูซิว่าเสียงมันดังขึ้นไหมเพราะปกติเอจะเป็นคนที่แบบ คือเวลาเล่นโทรศัพท์อยู่ตรงเนี้ย แล้วลุงเขานอนอยู่ตรงนั้นเขาได้ยินเสียงตึ๊กตึ๊กตึ๊กเขาก็รำคาญนี้ก็เลยไปปิดเสียงพอปิดเสียงแล้วก็กลายเป็นว่าลืมเปิดไงเวลาทำอะไรอย่างเงี้ย นะคะเดี๋ยวมาดูไอ้ตัวนี้สิ มาดูคลิปนี้สิว่าเสียงมันดังไหมถ้าเกิดเสียงมันดังก็แสดงว่า อย่าลืมเปิดนะถ้าเกิดเสียงมันไม่ดังก็แสดงว่า เอต้องเปลี่ยนมือถือใหม่ละปกติมือถือเนี่ยเป็นมือถือที่ professional มากเลยนะ ตอนเอซื้อใหม่ๆอ่ะเครื่องเนี้ย 40,000 นะ มือถือเครื่องเนี้ยจริงๆ ซื้อตอนออกใหม่เลย นะคะ จนเพื่อนลุงเขาทักว่ามีมือถือดีๆแต่ว่า ไม่ได้ใช้ประโยชน์อะไร จนได้กลายแบบว่าคือมันมีหลายแรงบันดาลใจ จนได้คิดค้นมาทำ YouTube ไง คือมันมีหลายแรงบันดาลใจในการทำ YouTube นะคะมันไม่ใช่มีแค่เรื่อง แรงบันดาลใจ แบบอยู่บ้านไม่มีอะไรทำอย่างเดียวมันมีหลายสิ่งหลายอย่างหลายปัจจัยประกอบ ในการที่เราจะได้มาทำ YouTube อะนะคะ ก็เลย ซื้อใหม่ๆเลยตอนนั้นอ่ะ อันนี้ประมาณกี่ปีแล้ว ระยะเวลาประมาณ กี่ปีแล้วเนี่ยประมาณ5 ปีได้แล้วมั้ง รู้สึก ตอนแรกๆเลยอ่ะลุงเขา ซื้อ iPhone ให้นะคะ iPhone ตอนออกใหม่ๆอ่ะตอนคบกันใหม่ๆอ่ะลุงเขาซื้อ iPhone 4S ให้ นะคะ เราใช้ iPhone ไปปีสองรู้สึกใช้ไป2 ปี ก็ลุงเขามีไอ้ เขาเรียกอะไรอะปานาเมนต์อะไรก็ไม่รู้ นะคะก็ออกโทรศัพท์ใหม่ ทุก เมื่อครบกำหนดอะไรอย่างเงี้ย ก็เลยไปออกตัวนี้มา แล้วเพื่อนลุงก็บอกว่าโห พิงค์มีโทรศัพท์ดีๆทั้งนั้นเลยแต่พิงค์อะ ใช้ไม่เป็น เขาก็ว่าอย่างนี้นะ เราก็เลยอ้าว ถ้างั้น พอดีเลย ไม่มีอะไรทำงั้นก็ทำ YouTube เลย มันมีหลายปัจจัยนะคะในการทำ YouTube อะในการ เอเคยไปดู YouTube ช่องคนอื่นแล้วเอก็คิดถึงเขาเขาไม่ลงคลิป เอก็เลยมาทำเอง แล้วก็อีกปัจจัยหนึ่งก็คือเหงา ไม่มีอะไรทำ เลยมาทำ YouTube เป็นเพื่อนนี่แหละค่ะ มี YouTube นี่แหละเป็นเพื่อนนะคะ ใครเป็นอะไรวะเสียงรถวีวอวีวอ เอจะไม่ชอบตำถั่วที่มัน เละเท่าไหร่นะคะ จะชอบตำมันแบบ เสียงวีโววีโวใครเป็นอะไร What's happened Han? เห็นไหม รถชนกันตรงไหนหรือเปล่าวะ ปีนตรงแยกไฟแดงบ้านเรานี่แหละ แสดงว่ารถชนกันตรงนี้หรือเปล่า เสียงอีโอโยนะ แอมบูเลนซ์เนี่ย ถามลุงเดี๋ยวลุงแกบอกเราแกก็ไม่รู้เหมือนกัน แกก็จะบอก ฉันก็อยู่บ้านเหมือนเธอแล้วแหละ ฉันก็ไม่รู้เหมือนกันนะที่รักเดี๋ยวแก ตอบ ใช่คือ ผงชูรส จำริน Shrimp pasta กะปิเขาเรียกอะไรวะ ใช่ไหม เรียกถูกเปล่า เราชอบเอาภาษาดัตช์ไปผสมกับภาษาอังกฤษ Fish sauce เมื่อเทียบกับเรากินอันเนี้ยคนเขากินปลาร้าเค็มกว่าอันนี้อีกนะเวลาตำปลาร้าเคยเห็นพวกร้านส้มตำภาคอีสานก็ใส่ปลาร้าไหมโห ใส่ทองทัพพีเนี่ยเค็มหนักกว่าเราอีกนะคะจะบอกให้ เราว่าเรากินเค็มแล้วไปเจอแบบนั้นอีกโห เซกูดบาย ฉันก็เค็มกะปิที่เราใส่นี่ไม่ใช่ว่ากะปิจะเค็มนะกะปิเขาทำของชาวบ้านเขาทำ มันไม่ได้กะปิที่เขาทำจากโรงงานนะถ้ากะปิเขาทำโรงงานเขาจะใส่ กันเสียเค็มๆไว้เยอะๆแต่อันเนี้ยกะปิที่เขาทำแบบธรรมชาตินะ มันไม่ใช่เก็บเค็มอะไรมากมายด้วย ฉันว่ามันเปรี้ยวนะเพราะว่าฉันใส่อันนั้นไปเยอะ ไม่เปรี้ยวว่ะพอดี ขาดน้ำปลาน้อยหน่อย ขาดน้ำปลาน้อยหน่อย นี่ค่ะ กุ้งสดของเรา มีเพื่อนๆถามว่า กุ้งใช้กุ้งยี่ห้ออะไร เอใช้ทุกยี่ห้อนะคะ แล้วเอก็บีบน้ำปลาหน่อย ลงน้ำตาลหน่อย I use this sauce fish with lemon sometimes with the monosodium glutamate a little bit but not much. มีแบบแฟนคลับฝรั่งถามว่า เธอ ฉันดูคลิปเธอเสร็จแล้วฉันก็ไปกินกุ้งสดตามเธอ ฉันน่ะอ้วก <laughs> ฉันพุ่งเลย เธอปรุงอะไรเหรอก่อนตำอ่ะ เขาว่าอย่างเงี้ย เขาบอกเขาคาวไง เขาบอกเขา ปรุงอะไรก่อนตำ เราก็เลยแบบ ตลกเลย อันนี้กุ้งแบบ10ตัวนะเนี่ย กุ้งเราบอกแล้วอย่าไปตำมันนะกุ้งอ่ะ มันจะไม่กรอบไม่เด้งนะคะ เราจะกินให้ดู เป็นอะไรที่เลิศ นะคะ เลิศมาก เนี่ยค่ะ มันเหลือแล้วก็จะไม่อร่อย มันก็จะมีขนมจีนด้วยนะคะ โอเค ไปเดี๋ยวไปกินกัน เดี๋ยวเจอกันคลิปกินนะ บ๊ายบาย